เอซ่าชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า ครับสวัสดีครับผมเจอกับผมกับเอซ่าชวนแดกมาแล้วครับผม วันนี้เอซ่าจะมาทำอาหารเมืองๆครับผมเกี่ยวกับยำนะครับผมเนาะ นี่เอซ่าจะมาชวนกินนี่ครับผม ยำจิ้นแห้งครับผมนี่ยำจิ้นแห้งใส่พริกลาบนะครับเนาะ นี่เป็นจิ้นควายนะครับผมที่เปิ้ลตากแดดมาแล้วครับผมเนาะก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบในการยำจิ้นแห้งแบบเมืองๆซื้อของเอซ่าเลยครับผมไป ครับผมวัตถุดิบก็มีนะครับผมนี่เป็นพริกลาบสำเร็จนะครับผมนี่ซื้อในร้านแกงนะครับผมหอมป้อมครับผม ผักควายหอมด้วนครับผมแล้วก็จะไข่เนาะข่าขมิ้นนะครับผม กะปิครับผม กะปิ ผงชูรสครับผมหรือว่าแป้งหวานเนาะคนเมืองเขาฮ้องครับผมคนอครับผม อันนี้เป็นรสดีครับผมสุดท้ายเป็นน้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาร้านัวนะครับผม ก่อนอื่นเรามาต้มน้ำเพื่อเราจะมาอันนี้ครับผม ยำจิ้นแห้งกันเลยครับผม ผมต่อไปเราต้มน้ำนะครับผมเพื่อเราจะมายำนะครับผมเนาะ ใส่น้ำลงไปแล้วครับผม ใส่น้ำเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรามา ซอยจะคายกับข่าเพื่อจะมายำจิ้นแห้งกันเลยครับผมครับผมตอนนี้เราต้มน้ำแล้วครับผมต่อไปผมจะคายครับผม ซอยแล้วครับผมแล้วก็ตุ๊บนะครับผม ตุ๊บแล้วนะครับผม แล้วเราจะไปใส่นะครับผม นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วผมใส่ในหม้อเลยครับผม นี่ครับผมใส่ในหม้อเลย ต่อไปครับผมข่าแก่ครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม พริกลาบนะครับผมผมจะไว้ใส่ตอนท้ายนะครับผมเพื่อจะไว้ยำแบ่งกินนะครับผมนี่ครับผมใส่ลงไป ต่อไปครับผม คนอครับผม คนอซุปก้อนนะครับผม นี่ครับผมเพื่อความอร่อยและกลมกล่อมนะผมใส่ลงไปเลย ประมาณหนึ่งก้อนนะครับผม ต่อไปครับผมกะปิครับผม นี่ครับผมกะปิตามร้านค้าครับผมปลาเลอะนะครับผม ใส่ลงไปเลยนี่ครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับผมเราเอารอส่วนผสมที่เราใส่ครับผมเมื่อละลายก่อนนะครับผมแล้วเรามา ตำจิ้นแห้งกันเลยครับผม ตอนนี้เราต้มน้ำรอไว้นะครับผมเรามาตำจิ้นแห้งแล้วครับผมนี่เป็นจิ้นแห้งจิ้นควายนะครับผม ที่เราตำเช่นอย่างครับผมเพื่อ ให้มันแหลวเนาะให้มันเปื่อยนะง่ายนะครับผมถ้าเราแกงแบบนี้นะครับผม มันจะมีความเหนียวนะครับเนาะความเหนียวของจิ้นแห้งนะครับผมเราต้องตำครับผมให้มัน แหลวให้หน่อยนะครับผม เอามาเริ่มตำมาแล้วครับผมใส่น้อยๆนะครับผม นี่ครับผม ตำไปเลยครับผม ให้มันนุ่มนะครับผม ครับผมขอตัวตำสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำยำจิ้นแห้งกันต่อไปเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ผมตำจิ้นแห้งก็จะเสร็จแล้วครับผม เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวเราดูแล้วครับผม นี่มันเป็นแบบเหนียวนะครับผม เดี๋ยวเราตำมาดูกันครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผม ตำเลยครับผม ตำหื้อจิ๊นเปื่อยง่ายๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เรามาดูกันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม จิ๊นจะเปื่อยอี้แล้วครับผม ดูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไป เฮามาใส่ในหม้อแกงเฮาเลยครับผม ครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับผม เฮามาเติมนี่ครับผม น้ำปลาร้าครับผม เพิ่มความนัวนะครับผมเนาะ ในในยำนะครับผม จิ้นแห้งนะครับผม เรียบร้อย ต่อไปผมจิ้นแห้งนะครับผม เดี๋ยวเราตำเนาะ ได้เยอะมากๆครับผม ดู นี่เรียบร้อยครับผม เอาใส่ในหม้อแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรารอจิ้นเปื่อยสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำต่อไปเลยครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เรามาเอาฟอง นี่ครับผม ออกจากน้ำนะครับผม ในน้ำแกงแล้วนะครับผม ตักออกกันนะครับผม ฟองนี่นะครับผม นี่ครับ ไล่ตักเลยครับผม ตอนนี้เราตักเริ่มจะหมดแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไป เรามาปรุงรสกันเลยครับผม ต่อไปครับผม ใส่รสดีนะครับผม เพื่อความอร่อยนะครับ ไป ต่อไปผมแป้งหวานครับผม ใส่ลงไปแล้วผม หรือว่าผงชูรสเพิ่มความกลมกล่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ต่อไปผมคนส่วนผสมครับผม ให้เข้ากันเลยครับผม ในการยำจิ้นนะครับเนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรารอจิ้นเปื่อยอย่างสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ผักขั้นตอนสุดท้ายกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้จิ้นก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เริ่มเปื่อยแล้วครับผม ต่อไปเรามาซอยผักเลยครับผม นี่ครับผม ผักไผ่หอมด่วนนะครับผม ซอยลงไปเลย นี่ครับผม ผักสมุนไพรบ้านๆนะครับผม ผักไผ่หอมด่วนนะครับผม นี่ครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปครับผม ต้นหอมผักชีครับผม ซอยลงไปเลย นี่ตอนปิดท้ายแล้วนะครับผม ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลย เพิ่มกลิ่นหอมและความอร่อยนะครับผม ต้นหอมผักชีนะ ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เอามาใส่พริกลาบกันเลยครับผม นี่ครับผม จากสำเร็จนะครับผม ใส่ลงไปเลย สุดท้ายผมคนครับผม ให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะครับผม ในการยำจิ้นแห้งนะครับผม ดูครับผม อืม น่ารับประทานมากครับผม ครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอาซอกข้าวซอกป๋ามาจัดโต๊ะจัดหยังแล้วมากินกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับผม เจอกับผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ยำจิ๊นแห้งเนาะ สูตรของเอ๋ซ่าเนาะ ก่อนอื่นเนาะ เราเอาไป ก่อนแก๋งนะครับผม เราเอาไปตุ๊บเนาะ ต๋ำครกนะครับผม เพื่อจะได้จิ๊นนุ่มๆเนาะ แล้วก็เปื่อยๆนะครับผม ถ้าเราแก๋งเลยเนาะ เราฉีก ถ้าเราซอยกะจ้างนะ เราบ่ตุ๊บนะครับผม เราแก๋งไปมันทำหื้อเหนียวนะครับผม เคี้ยวเคี้ยวนี่บะหมดแน่ครับผม <laughs> ก่อนอื่นนะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมนะครับผม ไม่ว่าต่างประเทศก็ดี อย่างเช่นก็ดี ประเทศไทยก็ดี ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม มาครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ข้าวซอกป๋ามากินครับผม หิวข้าวแล้วครับผม โอ้ ข้าว ข้าวเย็นครับผม แจะไปหน่อยครับผมนะ ข้าวเมื่อย บ่สบาย อืม เนาะ อืม อืม จิ๊นนุ่มครับผม บ่เหนียวครับ นะครับ เดี๋ยว เปื่อยดีครับผม เหมาะครับ อืม เหมาะเลยครับผม หอมข่าจะไคร้เนาะ เหมาะครับผม มันหอมสมุนไพรแบบเมืองๆครับผม มีความหอมเลยครับ ผักไผ่หอมด่วนนะครับผม เหมาะครับผม จิ๊นก็บ่เหนียวครับ อืม พริกลาบก็หอมครับผม หอมหยังก็ ดีปลีดีหยังเนาะ จะเปิ้นต๋ำใส่พริกลาบเนาะ เหมาะครับผม เครื่องเทศหยังเนาะ ได้เสร็จได้ดี สะใจ กินก่อนมาเลยครับเหนียวครับผม นี่แบบโบราณนะครับผมเนาะสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เนาะ กินแห้งมันเหนียวเนาะมันกินมาได้เนาะเปิ้นก็เอาใส่ครกตำตำๆนะครับผม เปิ้นมาแกงเนาะ จะอ้ำไปได้แน่ครับผมเคี่ยวคนเฒ่าร้อนแน่นอน เขาก็เลยทำแบบเมืองๆครับผม นี่สูตรบะเก่าแต่นะครับ ผมเนาะเข้ากับติดมือครับผม <laughs> มันมาเหนียวอีกมันเปื่อยเหมาะครับผม กรามนี่คือมาเจ็บ ต้องมาจำครับ <laughs> เรียบร้อย ของยาแน่นอนครับผม ขากรรไกรค้างเนี่ย ทอดทุบมันก็ดีอย่างนะครับผมหนึ่งน้ำแกงเนาะได้ซึมซับเข้าไปในเนื้อนะครับเนาะ ถ้าเป็นกินดักๆนะครับผม เอามาจุ่มเนาะมาแข็งเนาะ เครื่องปรุงเครื่องอย่างมันจึงมาเข้าไปครับ อันนี้ลองทุบแล้วครับผมถ้าเราเก่งครับโอ้โห เหมาะโคตรๆเลยครับผม มาดูเลยครับผม หุงข้าวข้าวหวาน การตำเนาะไปตำชะนักนะครับผมมันบ่เลือกนะครับผม ท้องจางกระม้อยกระม้อยครับผมจิ้นแห้งเนาะ แค่ตำอย่างแรกแฟนมาแฟนเหมือนกันนะครับ ตำหมกมันหมกนุ่มๆนะครับผม อืม ครับผม เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เหมาะขนาดครับผม จะบ่ย้อยกลางเนาะ เหมาะครับผม จะบ่ลืมนะครับผม ก๋านแก๋งเนี่ย เอาไปตุ๊บกั๋นเนาะ ตุ๊บหื้อมันนุ่มๆ ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปแก๋งนะครับผม แล้วแก๋งรวดเลย รับรองว่าเหนียวแน่นอนครับผม ครับผม เมนูนี้ครับผม ยำจิ้นแห้งสูตรเมืองเหนือของเอ๋ซ่าเนาะ สูตรเมืองๆ นะครับผมเนาะ สามารถทำได้นะครับผม อร่อยครับผม ไม่ เครื่องก๋านทำอย่าไปเยอะครับผม มีพริกลาบเนี่ย ผักเนี่ยครับผม แล้วก็จิ้นแห้งเนี่ยครับผม แล้วก็มีครกเนี่ยเนาะ ตำๆๆ นะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผม ขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมนะครับผม และไม่ว่าต่างประเทศ ญาติเส้นคดี อยู่ในคดีทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ที่ให้กำลังใจเอ๋ซ่าเรื่อยๆ มานะครับผม ผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ครับผม คลิปหน้าอยากจะดีหรือมาทำอาหารเมืองเหนือนะครับผม โปรดติดตามชมนะครับผม ในคลิปนี้ผมขอลาจบไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ยำจิ้นแห้งเหมาะๆ นุ่มๆ ครับผม เยี่ยม เมนูนี้สุดยอด